สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเด็ดข่าวด่วนครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับราคาข่าวไข่ที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ผู้บริโภคต้องแบกรับภาระรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ จากที่ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาตามฟาร์มหลายแห่งนะครับเพราะว่าเกษตรกรขาดทุนตั้งแต่ในฟาร์มและพ่อค้าคนกลางได้กำไรมากที่สุดครับ จากการสำรวจพบว่าราคาไข่ตกเหลือเพียงฟองละ 2 บาท ส่งผลให้ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ขาดทุน ช่วงนี้ราคาไข่ตกเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี ขายไข่ได้ไม่พอค่าอาหารไก่ ต้นทุนการเลี้ยงไก่ 4,000 ตัว ค่าอาหารต่อ 1 สัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 52,000 บาท ขณะที่ขายไข่ต่อสัปดาห์ได้เงินประมาณ 50,000 บาท ส่งผลให้ขาดทุนประมาณ 2,000 บาทต่อสัปดาห์ครับ ขณะที่แผงไข่ไก่ในตลาดสดขายปลีกใบละ 3 บาท พ่อค้าคนกลางส่งให้ใบละ 2 บาทถึง 2 บาท 50 สตางค์ ซึ่งจะได้กำไรตกอยู่ที่ฟองละประมาณ 50 สตางค์ ร้านค้าขายไข่ว่าช่วงไข่ไก่ราคาตกต่ำ ส่วนใหญ่แม่ค้าจะขายไม่ดี เพราะเจ้าของฟาร์มและพ่อค้าคนกลางจะนำไข่ออกมาขายทอดตลาดเอง อีกทั้งเข้าใกล้ช่วงเทศกาลกินเจ ไข่จึงไม่เป็นที่นิยม
สูงดีกว่าจะขายดีกว่า เพราะช่วงนั้นราคาไข่สูงเนี่ยจะขายดีกว่า ถ้าเกิดไข่ถูกเนี่ยตามเล้าเขาจะออกขายไอ้นี่ไง ขายทั่วไปตลาดก็จะช็อตเพราะตามเล้าก็จะออกเร่ขายเอง ถ้าขายแพงนี่ตลาดจะขายดี เพราะว่าตามเล้าเขาออกขายเร่ไม่ได้ไง เพราะคนก็จะมาตลาดกันเยอะ ไม่ได้กำไรเยอะหรอก แต่พี่เนี่ยบวก50ตังค์เพราะพี่ขายน้อย ถ้าขายเยอะก็บวกเยอะหน่อย
แม้ราคาไข่ตกต่ำนะครับ ส่งผลกระทบกับกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงไก่ แต่เมื่อมาขายตามร้านค้าพบว่าราคาไข่สูงกว่าราคาหน้าฟาร์มเกือบ1เท่าตัว จึงทำให้กำไรตกอยู่ที่พ่อค้าคนกลาง แต่เกษตรกรกลับต้องมาลำบากเพราะขายไม่ได้กำไร และส่งผลให้ผู้บริโภคต้องจ่ายเพิ่มขึ้น ในขณะที่ราคาไข่ตกต่ำลงครับ มาต่อกันที่ข่าวที่2นะครับ คณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ตรวจสอบชาทุกประเภทที่วางจำหน่าย พบว่าเกือบทั้งผิดกฎหมาย เพราะใส่สีผสมอาหารเกินกว่ามาตรฐานนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ปริมาณสีที่อย.อนุญาตให้ใส่มีสัดส่วนน้อยไม่พอที่จะทำให้ชามีสีสันที่สดใส ไม่สามารถดึงดูดใจผู้ซื้อได้นะครับ ผู้ผลิตจึงจะต้องเพิ่มสีเข้าไปอีก ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้ระบุว่าเมื่อได้รับสีผสมอาหารเข้าไปในปริมาณมากๆ ก็จะมีการสะสมในร่างกายนะครับ
ค่ะปกติชานะคะเป็นจัดเป็นเครื่องดื่มชนิด
และจะเป็นอันตรายได้ครับ
เฉพาะเรื่องชาก็เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขตามพระราชบัญญัติอาหารนะคะประกาศฉบับที่196เราก็อนุญาตสีเหลืองนี่เราก็อนุญาตไม่เกิน70ส่วนในล้านส่วนนะคะก็เป็นเกณฑ์มาตรฐานที่จะรับประกันว่าผู้บริโภคจะได้รับชาที่ปลอดภัยค่ะมีการเติมสีก็ต้องเป็นสีผสมอาหาร แล้วก็ไม่เกินตามปริมาณที่อย.กำหนดค่ะ
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าชาไทยเป็นเครื่องดื่มขายดี บางร้านขายได้ถึงวันละ 250 แก้ว ซึ่งหมายถึงมีคนประมาณ 250 คนที่กำลังตกอยู่ในความเสี่ยง และเมื่อถามคนขายก็บอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่าห้ามใส่สี และที่ใช้ก็เพราะเห็นว่าเป็นยี่ห้อที่ชงขายกันมานานแล้ว
อ๋อพี่ก็ไปเลือกที่ตลาดอย่างพี่ก็จะไม่ใช่ว่าซื้อชาเป็นกิโลเนี่ยจะซื้อชาที่แบบ อย่างชาตามมือพวกอะไรที่แบบเขามีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เลือกซื้อไอ้พวกเป็นกิโลหรือว่าอะไรเงี้ย
ปกติสีผสมอาหารนี่เราจัดเป็นวัตถุเจือปนอาหารนะคะถ้ามีการเกินตามกฎหมายกำหนดเนี่ยในปริมาณหนึ่งนะคะที่ไม่มากนักจนเป็นอันตรายเนี่ยก็จะมีโทษปรับ 10,000 บาท แต่หากเกินในปริมาณที่มากๆจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะก็จะมีโทษถือเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ก็มีโทษจำคุกนะปรับ แล้วก็จำคุก2 ปีนะคะ
สำหรับชาที่ขายกันอยู่ทั่วไปนะครับผู้บริโภคไม่ได้ชงดื่มเอง จึงเป็นความรับผิดชอบของผู้ขายนะครับที่จะต้องเลือกยี่ห้อที่ปลอดภัย บนถุงระบุเลขอย.เป็นภาษาไทย มีวันปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุที่ชัดเจน เพื่อความปลอดภัยและถูกสุขอนามัยครับ มาต่อกันที่ข่าวที่3นะครับกรมศิลปากรพระนครศรีอยุธยาเร่งสร้างพนังกั้นน้ำพร้อมรับมือหากน้ำท่วมวัดชัยวัฒนารามครับ จากกรณีที่เกิดเหตุน้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยและอีกหลายอำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำนักกรมศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยา เกรงว่าโบราณสถานหลายแห่งจะได้รับผลกระทบ จากการถูกน้ำท่วมเช่นในปี 2554 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรการป้องกันโบราณสถาน และได้จัดตั้งงบประมาณกว่า 500 ล้านบาท โดยเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้เร่งสร้างพนังกั้นน้ำและกรอกกระสอบทรายเพื่อสร้างแนวคันกั้นน้ำในส่วนของวัดชัยวัฒนาราม ได้ดำเนินการติดตั้งพนังแบบน็อกดาวน์ความยาวกว่า 400 เมตร พร้อมทั้งเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะมาถึง
มันทำตอนนี้ไอ้ติดตั้งอะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็ตอนนี้ที่เรากันเห็นกำลังทำอยู่นี่คือเราจะเสริมความสูงขึ้นไป ครับ เพราะว่ากำแพงตัวนี้ ความสูงมันป้องกันได้ระดับ5 เมตร 30 จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพระนครศรีอยุธยามีปริมาณน้ำประมาณ 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระดับน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และกลับมาพบกับเด็ดข่าวด่วนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ